เอาครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ ภูผาด่าง แต่ไม่ได้ขึ้นไปที่ยอดภูผาด่างอยู่บริเวณคอกวัวมันมาบ่าย ก็เลยค่ำก่อน แต่ก็ได้ทันก่อกองไฟ ไล่ยุง แล้วก็ ทำอาหารทำไก่ย่างข้าวเหนียวแกงหน่อไม้ลุงมิตรเอามา สู่กันกินตามภาษาเนาะกินข้าวป่า แต่การที่เรามาเที่ยวป่านี่ มันแค่เดินขึ้นมานี่มันก็ออกกำลังอยู่แล้วนะอายุขนาดนี้เดินได้2 กิโลละมั้งนี่ มันก็ถือว่าโอเคละ แล้วก็มาเสพอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ฟังเสียงนกเสียงหนูเนี่ยมันเริ่มเกือบจะถึงทุ่มหนึ่งละอีก10 กว่านาทีนี่ ก็ ทำให้เรารู้ว่าชีวิต ที่แท้จริงนี่มันไม่ได้อยู่กับ ลาภยศสรรเสริญสุขหรอก เราจำเป็นต้องใช้มีเงินใครก็อยากได้ ฐานะชื่อเสียงเงินทองใครอยากได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้ว สิ่งที่อยากได้จริงๆก็คือสุขภาพเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง จิตใจมีความสุขความสุขเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบ เรามาอยู่ข้างกองไฟนี่มันก็มีความสุขพอเราชอบ แต่ถ้าเราไม่ชอบมันก็ไม่สุข นั้นชอบแล้วมีความสุขก็ไปในสิ่งที่ที่ตัวเองชอบ แล้วก็เรา หลายคนไม่มีโอกาสเห็นหรอกธรรมชาติ นก เสียงสัตว์ป่า เสียงกบเขียดร้องกลางคืน ไม่มี ก็มีแต่พวกเรานี่แหละ นั้นก็ อยากจะบอกไว้ว่า ดอกไม้ป่ากำลังบาน กล้วยไม้กำลังส่งกลิ่นหอม นกกำลังร้องเพลงสายลมกำลังพัดผ่าน ป่ากำลังเขียวขจี นั้นอยากจะมาเที่ยวภูผาด่าง ก็ขอเชิญ ยินดีกลุ่มอาสาสมัครท่องเที่ยวภูผาด่างก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าไปติดต่อในเน็ตก็ได้ มาถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่มานั่งรออยู่ พามาก็ไม่ได้ เรียกร้องอะไรแล้วแต่จะให้ แต่ส่วนมากเขาได้ไปเขาก็ เอาไปเข้ากองกลางเพื่อจะเป็น พัฒนากลุ่มซะก่อนซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีเงินทุนเลย เสื้อผ้าก็เป็นทีมงานก็ยังไม่ได้มีตามสภาพนั้นถ้าใครว่างหรือพอจะมีปัจจัยเงินในกระเป๋าเต้นเหมือนกบเหมือนเขียดในห้องโอดโอดโอดอยู่กะ เอามาบริจาคหน่อยให้เป็นทุนลูกหลานเขา จะได้ จัดการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ในป่า แล้วเขาก็พอนักท่องเที่ยวมาก็จะได้เสพธรรมชาติ มีตำนานเรื่องเล่าต่างๆมากมาย มาดูภาพเขียนโบราณ 3,000 ปี มาดูหน้าผานิทานท้าวด่างกับสาวนาง มาดู สายลมไปดูหินหัวจระเข้ มาดูตำนานของคน 3,000 ปีมาอยู่ในป่าในถ้ำนี้ได้ยังไง ยุคทวาราวดีหน่อย ก็ มาฟังเรื่องเล่า แล้วก็ถ้าจะมีทริปพิเศษก็เอาอาหารมาทำ ก่อกองไฟแล้วก็ให้ คณะที่พามานี่แกงหน่อไม้ให้กิน หรือจะเอาขึ้นมาเนี่ยไม่ยากหรอก อาหารการกินก็มีที่นี่ บอกมาก่อนเตรียมไว้ให้ ก็มาแบบพี่น้องกัน อย่าลืมนะครับ คิดถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เชิงธรรมชาติให้คิดถึงผาด่าง มันด่างเฉพาะชื่อนะ แต่จิตใจคนที่นี่ไม่ได้ด่างไม่ได้แป้วได้จิตใจใสสะอาดดีงามเลย หรือว่าอยากจะมานอนพักอยู่ที่หมู่บ้าน ก็มีโฮมสเตย์ พักผ่อนได้ หรือถ้าอยากจะกางเต็นท์นอนก็เอา จัดให้ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านอ้าวอย่าลืมคิดอะไรไม่ออกบอกกลุ่มอาสาสมัครท่องเที่ยวภูผาด่าง เดี๋ยวเบอร์โทรจะขึ้นให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะได้กลับแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ำแล้วเนาะอ้าวบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ